คุณค่าของคนเราที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ที่สายตาของคนอื่นที่มองตัวเรา อยู่ที่คำพูดของคนอื่นที่พูดถึงตัวเรา หรืออยู่ที่ตัวของเราเองคิดกับตัวเองว่าเรามีคุณค่ามากแค่ไหน ถ้าตัวเจ้าของเองเห็นคุณค่าในตัวเอง เขาก็จะไม่หวั่นไหวไปกับคำพูดหรือคำตัดสินคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นที่มีต่อตัวเขาเองแต่เมื่อไหร่ที่เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเราเอง เราเผลอไปฝากคุณค่าของเราไว้ที่คนอื่นไว้ที่ลมปากของคนอื่น เมื่อนั้นพลังภายในของเราจึงไม่มีพลัง จึงไม่เชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง